สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่าง NNKChannel นะครับผมแล้วก็อยู่กับ
อยู่กับพี่นุ้ยค่ะ
ครับผมแล้วก็วันนี้นะเรา
ช่วงสายแดกอีกแล้ว
ละโอ้โหชอบจังเลยช่วงเนี้ยนะครับผมเป็นช่วงอะไรที่ชอบที่สุดนะคือวันนี้นะพี่นุ้ยจะทำอะไร
วันนี้นะคะเราก็จะมากิน
ลองกิน KFC Set the Box
ใช่นะคะ
ราคา
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ครับผมก็เป๊ปซี่
แต่เป๊ปซี่
หมดไปแล้ว
พี่กดกินหมดไปแล้วนะคะเขามีชุดเป๊ปซี่ด้วยนะคะพี่กดกินหมดไปแล้ว
ลืมครับ ลืมคอแห้งก็วันนี้นะครับผมหน้าตาของมันก็อุ๊ยอุ๊ยนี่เลยอุ้ยอุ้ยยอดชอบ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 
เนี่ยคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะพามาดูใกล้ๆนะคะ
ใช่ครับผมครับผมหนึ่งสองสามนี่นะครับผม
นะคะก็จะมีเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายนะ
เหี่ยวแล้วพี่กดอะเฟรนช์ฟรายเหี่ยว
เฮ้ยมีทาร์ตไข่ด้วย
ก็จะมีทัดไข่อุ้ยทัดไข่น่ากินอะ
เดี๋ยวก่อน
เก็บนะคะเก็บก่อน นะคะเราก็จะมีไก่นะคะนี่นะคะแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มี
อันนี้ไก่ นะครับ เป๊ปซี่นะ
เป๊ปซี่นะคะ
อืมแบบเฟรนช์ฟราย
พี่กดรอก่อนนะคะตอนนี้ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็น
อก
อกนะคะเป็นวิงแซบเป็นวิงแซบอันนี้เป็นน่องแบบธรรมดานะคะแล้วก็ทัดไข่
ใช่ ใช่
อ่ะพี่กดกินอะไร
น่องคนละน่องกันแล้วกัน
อ๋อพี่กดกินวิงแซบก่อนเลย
ไม่ต้องใส่ซอสนะครับอันนี้มันคือเป็นเผ็ดอยู่เลยนะ
โอ้โห เป็นไง
สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
อืม
อืม
แบบว่า อยู่ในบ้านมานานนะครับผมไม่เคยกินของข้างนอก อร่อยจริงๆครับ อืม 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 อืม
เนี่ยนะคะต่อไปก็จะเป็นตามพี่นุ้ยนะคะก็จะเป็น วิงแซบนะแบบยั่วๆเลย
อันนี้นะครับเป็นเฟรนช์ฟรายของน้องไอตัส ขอชิมสักหน่อยแล้วลูก
รู้สึกว่ามัน
เผ็ด
เผ็ดเนาะ
จี๊ดจ๊าดมาก
จี๊ดจ๊าดอะ ทุกทีมันจะไม่เผ็ดอย่างนี้เนาะพี่กดเนาะ
ใช่ อันนี้คือทาร์ตไข่เดี๋ยวแบ่งคนละครึ่งนะครับเดี๋ยวมีดมาแบ่งกัน
ก็พี่กดทำสายช่างด้วยนะคะก็อย่าลืมไปนะกด
ใช่ ยังไง
ดูพี่กดด้วยนะคะว่าพี่กดทำช่างนะคะ ช่วยกดดูเอ้ย
กด subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะแบบ
อืมช่วย ใช่นะคะ
คือจะมีทั้งหมดตอนนี้นะครับผมจะมีทั้งหมดทั้งช่วงสายแดกสายช่างแล้วก็สายกินนะครับผมสามช่วงเลย ก็สำหรับคนไหนชอบคลิปแบบไหนก็เม้นเข้ามาได้เยอะนะครับผม นี่ครับผม ทาร์ตไข่ แบ่งเลย อ่าพี่นุ้ยแบ่งจัดเลย
นะคะทาร์ตไข่มันก็จะเป็นแบบ นิ่มๆน่ากินน่ากินแบบนี้นะคะตอนนี้พี่กดก็จะทำการ
นะแกะก่อน แกะ
ผ่าแล้วนะคะ
แกะเพื่อให้มันผ่าง่ายๆนะครับ
อ๋อแกะกล่องเพื่อแบเพื่อให้มันผ่าง่ายๆ
นี่นะมันมีรอยกึ่งกลางพอดีเลย
โอ้โห ร้อยกึ่งกลางพอดีเลยนะคะนี่อือหือ
พี่กดเลือกชิ้นนี้
อือหือ
หุ้ยกรอบอ่ะดูอ่ะ กรอบนะกรอบมากเหมือนโคตองอ่ะ เอานะดูนะ อืม ขอบอกว่าเป็นอะไรที่กรอบนอกนุ่มในมากสมคำนั้นเลยนะ อร่อยจริง คราวนี้ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของคืนพี่กดนะที่พี่กดจะได้กินนะ นี่เลย พี่กดเลือกอกนะครับผมเอาน่องมาให้พี่นุ้ย
อ๋อน่องมันอันน้อยใช่ไหมเอาอกไปกินนะคะ
ให้ฉ่ำ ขอบอกว่าดูนะ เนื้อเน้นๆนะทุกคน
เน้นดิ เน้นเนื้อมากๆด้วย
นี่ นี่นะดูนะ ผมมาก คืออร่อยอ่ะ
ทำไมเขาไม่มีแบบเป็นชุดที่มันมีข้าวเหนียวด้วยวะพี่กด มันน่าจะมีแบบข้าวเหนียวเนาะไว้กินเนาะ
นี่
มีหรือ ไม่เห็นอะ
เนื้อแบบ กรอบแล้วฟินอ่ะ
เนี่ยค่ะพี่นุ้ยก็ไม่เคยกินเหมือนกันทัดไข่ เดี๋ยวเราจะลอง
อร่อยจริงครับ
ฮะ
กรอบนอกนุ่มในจริงพี่นุ้ย
เหรอ มันเหม็นคาวไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือนเหมือนไข่เหมือนครีมอะ
หรอ
อร่อยไหม
อืม
เหมือนไข่ตุ๋นอะ โคซองไข่ตุ๋นอะเหมือนกันเลย
อืมอร่อยอร่อย เก็บคลิปใหม่
ก็ยังไงครับก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะบ๊ายบาย